สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ตามชื่อคลิป เราเข้าไปฟังเรื่องราวของวีรชนผู้บ้าคลั่งคนนี้กันเลยนะครับ Gladiator of Thrace นักรบ Gladiator ชาว Thrace ที่ถูกจับโดยชาวโรมัน ผู้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการก่อกบฏ เขาได้อยู่ในสังกัดของค่ายฝึก Gladiator ที่ภูมิภาคแคมเปเนีย แต่เขาได้หนีออกมาพร้อมกับสหายของเขากว่า 78 คน เขาเป็นคนวางแผนในการขับไล่กองทัพจู่โจมที่มีทหารเกือบ 3,000 คนจากโรมัน ทำให้เขาถูกรู้จักกันในนามวีรบุรุษผู้สร้างความคิดในการก่อจลาจลเตรียมอาวุธของเหล่าทาสทั้งหลาย กองทัพของเขาได้เติบโตจนมีสมาชิกกว่า 7,000 คน และเขายังคอยเอาชนะกองทัพโรมันโดยไม่เคยแพ้แม้แต่ครั้งเดียว เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถข้ามเทือกเขาเอฟได้ จึงได้ตัดสินใจมุ่งหน้าไปสู่เกาะซิซิลี พวกเขาได้จ้างโจรสลัดเพื่อการเดินทาง แต่พวกเขาถูกหักหลังและโจมตีจากอาณาจักรโรมัน Spartacus นั้นมักจะสู้อยู่ในแถวหน้าแม้แต่ตอนที่การจลาจลถูกปราบปรามโดยเหล่าทหาร เขาก็สู้จนตัวเองสิ้นลม อาจจะเป็นเพราะแบบนั้นศพของ Spartacus ได้ถูกเล่าว่าถูกฉีกเป็นชิ้นๆและไม่เคยถูกเจออีกเลยหลังจากการสู้รบ มีบางคนเชื่อว่าศพของเขานั้นน่าสะพรึงเกินกว่าที่จะจดจำได้ หลังจากที่เขาล้มลงในสนามรบ แม้เขาจะพ่ายแพ้ แต่เขายังคงเป็นดั่งกลุ่มก้อนแห่งความหวังของเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาและทาส ชื่อของเขาถูกจารึกในประวัติศาสตร์ในฐานะของความหวังของผู้ถูกกดขี่ รูปลักษณ์ที่ปรากฏในเกมของ Spartacus Spartacus ได้ถูกอธิบายว่ามีแต่กล้ามเนื้อ มีแค่คำคำนั้นที่สามารถกล่าวถึงตัวเขาได้ถูกต้องที่สุด ด้วยความสูงกว่า 2 เมตร ไม่ว่าใครที่ได้มองเขา ก็จะถูกดึงดูดจากมวลร่างกายที่ไม่ธรรมดาของเขา และรู้สึกถึงความสิ้นหวังเมื่อพวกเขามองและพยายามจะวัดความสูงของยักษ์ในร่างคนตนนี้ ผิวที่ซีดเผือดของเขาถูกปกคลุมด้วยรอยแผลเป็น เพื่อทำให้เห็นว่าเขาต้องผ่านการฝึกและรบมาอย่างหนัก เขานั้นเป็นที่น่าผวาเป็นอย่างมากในเวลาที่ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยรอยแผล แต่เขากลับยิ้มออกมาโดยที่ไม่รู้ถึงสิ่งใด ไม่ว่าเขาจะถูกโจมตีอย่างไรร่างกายของเขาก็ไม่ได้รับความเสียหายหรือความเจ็บปวดดังคนทั่วไป นิสัยของ Spartacus Spartacus นั้นเกลียดพวกเผด็จการและเข้าต่อสู้กับพวกนั้นเพื่อปกป้องผู้ที่อ่อนแอ ทั้งห่วงใยและเยียวยาพวกเขา ความตั้งใจในการต่อสู้เพื่อต่อต้านของเขาเกิดขึ้นเพราะพวกใช้อำนาจกดขี่ผู้อื่น เขานั้นไม่เคยตั้งคำถามกับความศรัทธาของตน และนั่นคือพลังที่ทำให้เขายืนหยัดต่อสู้กับทุกสิ่ง เขานั้นทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความคิดเดียวเท่านั้น การปฏิวัติเพื่อต่อต้านพวกที่กดขี่คนอื่นและปกป้องผู้ที่ถูกกดขี่ เพื่อที่จะทำตามสิ่งนั้น เขาจะต้องเลือกทางที่ทรหดที่สุดเสมอ เขาจะไม่ต่อสู้กับศัตรูที่ด้อยกว่า และจะเข้าต่อสู้กับศัตรูที่แกร่งกว่าเท่านั้น เขาจะโจมตีกลับหลังจากหยุดการโจมตีของศัตรูและพลิกกลับมาเอาชนะในเวลาสุดท้าย เขานั้นถูกอัญเชิญมาในคลาสของ Berserker Spartacus คิดแค่เรื่องเดียวเท่านั้นคือการปฏิวัติ เพราะแบบนั้นจึงถูกเล่ากันว่าเขาจะไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียวในการหันดาบใส่ master แต่เนื่องจากถูกอัญเชิญในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ บางทีเขาอาจจะยอมเชื่อฟัง master ของเขาก็ได้ เขานั้นตัดสินได้ว่า master ของเขาเป็นเผด็จการหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามถ้า master แสดงลักษณะแบบนั้นออกมาแม้แต่นิดเดียว เขาจะตั้งจิตแน่วแน่จากก้นบึ้งของจิตใจในการก่อกบฏทันที เนื่องจากอาคมบัญชาไม่มีผลต่อเขามากนัก ดังนั้นเขาจะกลายเป็นศัตรูที่สร้างปัญหามากที่สุด ปัญหาคือผู้ที่ถูกจอกศักดิ์สิทธิ์คัดเลือกส่วนใหญ่ คือจอมเวทชั้นนำ Spartacus เขาจะจัดคนพวกนี้เป็นเผด็จการทั้งหมด ถ้า master คนไหนถูกลากเข้ามาในสงครามโดยบังเอิญ Spartacus จะร่วมสู้กับพวกเขาจนกว่าจะสิ้นชีพ ความสามารถเฉพาะคลาส Madness Enchantment เสริมความบ้าคลั่งระดับ EX ถึงแม้จะตกอยู่ภายใต้ Madness Enchantment แต่เขาก็ยังสามารถพูดได้ตามปกติ และเมื่อปล่อยเขาให้เป็นอิสระ ความสุข ความโกรธ และความเศร้าก็จะยังคงอยู่ อย่างไรก็ตามเขานั้นได้ปฏิญาณไว้ว่าจะเลือกทางที่ยากลำบากที่สุด และเมื่อเขาตั้งใจทำอะไรไว้แล้วจะไม่มีใครหยุดเขาได้ ถ้าอยากจะหยุดเขาต้องใช้อาคมบัญชาถึง2อันในการหยุด ความสามารถส่วนตัว Unyielding Will เจตจำนงที่ไม่ยอมจำนน ระดับ A Spartacus นั้นมีเจตจำนงอันแน่วแน่ที่จะไม่มีวันยอมจำนนต่อความเจ็บปวด ความสิ้นหวัง หรือสถานการณ์ใดๆ หรืออีกนัยหนึ่ง เขามีความต้านทานต่อความเสียหายทางร่างกายและจิตใจ และจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะล้มศัตรูได้ Honor of Suffering เกียรติยศแห่งความทรมาน ระดับ B เมื่อ Spartacus ได้รับความเสียหาย เขาจะใช้พลังเวทของ master ในการรักษาบาดแผล แต่จะรักษาแค่1/4ของมันเท่านั้น และถึงแม้จะไม่ได้รับพลังเวท บาดแผลก็จะค่อยๆรักษาตัวเองเมื่อเวลาผ่านไป สมบัติวีรชน Crying Warmonger เสียงคำรามของอสูรพันบาดแผล ประเภทต่อต้านบุคคล ตัวเอง ระดับ A เป็นสมบัติวีรชนที่ทำงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะแปลงความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับจากการต่อสู้ให้เป็นพลังเวท และสะสมในร่างกายของเขาเพื่อกระตุ้นหรือรักษาตนเอง
行くぞ、我が愛は爆発する。当然である。我が反逆は永遠不滅。
สำหรับผม Spartacus นั้นเหมาะกับมือใหม่มาก เพราะเขามี skill ที่สามารถแท้งแทนเฮอร์คิวลิสได้ สำหรับคนที่ยังไม่มีตัวแท้งและมีโฮกุที่ระเบิดหมู่รุนแรงเป็นอย่างมาก ใครที่อยากให้เล่าประวัติวีรชนคนไหนก็สามารถทิ้งไว้ได้ใต้คอมเมนต์นะครับ